ามรอยพระบาท ตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์เพื่อการศึกษา
สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับ ประจำวันที่ 20 พฤศจิกายน วันนี้ครับเรามีผู้ป่วยที่เป็น COVID-19 เพิ่มขึ้น 4 ราย แต่เป็น 4 รายใน state quarantine นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีผู้ป่วยสะสมที่เป็น COVID-19 ทั้งสิ้น 3,892 รายครับ วันนี้เราไม่มีผู้ป่วยที่เสียชีวิตเลย เพราะฉะนั้นเรามีผู้ป่วยที่เสียชีวิตไปแล้ว 60 รายด้วยกันครับ และเราก็ยังมีอีก 87 รายอยู่โรงพยาบาลครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่เราไม่มีการแพร่ระบาดของ COVID-19 ในประเทศ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่พี่น้องคนไทยทุกคนช่วยกันทำนะครับทำให้ประเทศไทยมีชื่อเสียงมีศักดิ์ศรีในวงการโลกในวงการที่สาธารณสุขนะครับ เพราะฉะนั้นครับช่วยกันต่อไปนะครับ การ์ดอย่าตกนะครับ วันนี้ครับทั้งโลกมีการแพร่มีการติดแล้ว COVID-19 ใน 1 วันจำนวนเป็น 600,000 กว่าคน และว่ามากครับ 2 วันก็ 1 ล้านกว่าคนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ทั้งโลกครับมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรง รุนแรงมากที่ทวีปยุโรปทั้งทวีปและประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้คนไทยทุกคนครับ การแพร่ระบาดในเมืองไทยเท่ากับศูนย์ การอย่าตกนะครับ มาดูต่อครับว่าผู้ป่วย 4 รายในวันนี้เป็นอย่างไรนะครับ ผู้ป่วย 4 รายวันนี้นะครับ มาจากเยอรมัน 1 ราย เป็นหญิงไทยอายุ 33 ปีครับ อาชีพผู้ช่วยพ่อครัว มีไข้ครับ จมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรสครับ 2 รายจากสหรัฐเช็กนะครับ เป็นหญิงไทยอายุ 44 ปีกับหญิงไทยอายุ 40 ปีครับ อาชีพพนักงานนวดกับรับจ้างทั่วไป ไม่มีอาการนะครับ ญี่ปุ่น 1 รายครับ เป็นหญิงไทยอายุ 24 ปี อาชีพรับจ้างทั่วไปนะครับ มีไข้ครับ พบเชื้อมีไข้นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ป่วยทั้งหมดก็รักษาโรงพยาบาลครับ จนกว่าจะไม่มีการติดต่อ จึงออกมาจากโรงพยาบาลได้นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นชัดเจนนะครับว่า state quarantine และ Alternative State Quarantine เป็นพื้นที่ที่กรองการแพร่ระบาดของ COVID-19 เข้าสู่ประเทศเป็นอย่างดีครับทำให้เราไม่มีการแพร่ระบาดในประเทศเป็นระยะเวลานานติดต่อกันนะครับ มาดูต่อครับ ใน state quarantine นะครับ มีคนมาใช้บริการทั้งสิ้น 131,092 รายครับ เพราะว่าเป็น COVID-19 933 รายนะครับ เพราะฉะนั้นก็ย้ำอีกทีหนึ่งครับว่าเป็นพื้นที่ที่ทำให้เรามีความปลอดภัย และนี่คือจุดแข็งของประเทศไทยครับ ที่เรายังต้องคงมี state quarantine และ Alternative State Quarantine เป็นที่ป้องกันไม่ให้มีการแพร่ระบาดในประเทศไทยนะครับ ที่มาดูครับว่าขณะนี้ครับประเทศไทยนะครับยังมีการปิดประเทศอยู่ เราอนุญาตให้คนไทยไปมาหาสู่ได้เดินทางต่างประเทศได้นะครับ เราก็มีคนไทยติดต่อเที่ยวบินและ state quarantine เพื่อจะเข้ามาสู่เมืองไทยทุกวันนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวครับ เราให้อนุญาตพวกที่มี Special Visa นะครับ คือวีซ่าพิเศษ พวกที่ long stay อยู่ระยะยาว พวกนี้ต้องเข้าตามหลักเกณฑ์ของกระทรวงสาธารณสุข คือต้องกักตัว 14 วันนะครับ ทุกคนครับ และเราก็ยังมีคนป่วยมารักษาโรงพยาบาลนะครับ ด้วยโรคอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับประเทศไทยครับ เป็นประเทศที่ปลอดภัย เป็นประเทศที่ใครก็อยากเข้ามา เพราะพี่น้องคนไทยทุกคนช่วยกัน เพราะนั้นทุกคนต้องช่วยกันต่อไปนะครับ ทั้งในขณะที่ทั้งโลกระบาดอย่างรุนแรงครับ ญี่ปุ่นก็เริ่มมาแล้ว เกาหลีก็เริ่มเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ ในขณะที่ประเทศไทยครับ การแพร่ระบาดยังศูนย์อยู่นะครับ ทีนี้มาดูครับว่าทั้งโลกวันนี้นะครับ มีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรง มีคนทั้งโลกติดเชื้อแล้ว 57,228,106 รายครับ ตายไปแล้ว 101,365,461 ราย ประเทศที่เป็นอันดับหนึ่งคือสหรัฐอเมริกา มีคนเป็นทั้งสิ้น 12 ล้านกว่าคน ตายไปแล้ว 258,000 กว่าคนนะครับ ประเทศไทยครับ มีคนเป็นแล้ว 3,892 คน มีคนตายไปแล้ว 60 คนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับประเทศไทยอยู่อันดับที่ 151 ครับ นะครับ อันนี้ก็ชัดเจนนะครับ เป็นฝีมือของคนไทยทุกคนที่ช่วยกันทำ เพราะฉะนั้นช่วยกันทำต่อไปครับ ประเทศไทยเรามีเกียรติมีศักดิ์ศรี เพราะคนไทยทุกคนช่วยกันนะครับ ต่อไปครับ วันนี้ครับทั้งโลกครับยังระบาดหนักนะครับ แล้วก็ในอาเซียน ก็ยังมีปัญหาอยู่ที่มีการระบาดอย่างมากในอาเซียนก็ 4 ประเทศครับ คืออินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ เมียนมาและมาเลเซียนะครับ อินโดนีเซียครับ เดิมมีขาขึ้นตลอดจะไม่ลงเลย ต่อมาเมื่อ2ระยะมานี้นะครับระยะ 2 อาทิตย์มานี้ เริ่มชะลอตัวลงและเริ่มลดลงครับ แต่วันนี้กำลังเพิ่มขึ้นนะครับ วันนี้อินโดนีเซียครับเพิ่มขึ้นมีคนแพร่ระบาด 4,798 รายใน 1 วันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้อินโดนีเซียครับขอต้องติดตามกันต่อไปว่าที่เพิ่มขึ้นนี้จะเพิ่มขึ้นชั่วคราวหรือจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ติดตามต่อไปครับ ส่วนฟิลิปปินส์ครับ วันนี้มีการแพร่ระบาด 1,337 รายต่อ 1 วัน ซึ่งขาลงครับดีกว่าวันก่อนนะครับ ต่อไปเมียนมาครับ เมียนมาในระยะนี้จะเห็นว่ามีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วนะครับ เดิมเมียนมาอยู่อันดับที่ต่ำกว่าไทย แต่วันนี้เมียนมามีคนเป็นถึง 74,000 คน ในขณะที่ไทย 3,000 กว่าคนนะครับ เพราะฉะนั้นเมียนมาวันนี้ จึง ระบาดรุนแรงกว่าไทย แต่วันนี้เมียนมาเริ่มชะลอตัวลง มีการแพร่ระบาด 1,560 คนใน 1 วันครับตัวเลขพอๆกับวันก่อนเพราะฉะนั้นก็แสดงว่าเมียนมาขณะนี้เริ่มชะลอตัวลงแล้วนะครับและกำลังจะลงอยู่นี่นะครับติดตามต่อไปครับส่วนมาเลเซียครับวันนี้มีการแพร่ระบาด 1,290 คนก็มากกว่าวันก่อนเล็กน้อยนะครับแล้วก็วันนี้มาเลเซียยังคงสูงขึ้นเล็กน้อย ยังไม่ลงนะครับเพราะฉะนั้นมาเลเซียก็ต้องติดตามต่อไปครับว่าจะหยุดจะคุมได้ขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นเราครับประเทศไทย ทั้งสองฝั่งชายแดนตะวันตกกับชายแดนใต้นะครับยังมีความเสี่ยงอยู่แต่ในขณะเดียวกันครับไม่ใช่พี่น้องแค่จังหวัดชายแดนจะต้อง กาดไม่ตกนะครับคนไทยทุกคนทุกจังหวัดต้องกาดไม่ตกด้วยกันครับเพราะขณะนี้ไวรัสตัวนี้ มันซุ่มตัวอยู่ และเมื่อไหร่เราประมาทมันจะแพร่ระบาดทันทีครับนะครับติดตามต่อไปส่วนลาวครับกัมพูชาครับไม่มีการแพร่ระบาดในประเทศเวียดนามมีการแพร่ระบาด4คนในประเทศใน1วันนะครับก็ดูกันต่อไปครับเพราะฉะนั้นในขณะนี้นะครับเราไม่มีการแพร่ระบาดติดต่อกันระยะเวลานานระยะหนึ่งแล้ว สิ่งที่เราต้องทำคือป้องกัน ไม่ให้มีการแพร่ระบาดเพราะฉะนั้นสิ่งที่ป้องกันคืออันดับ1เราทุกคนต้องมีวินัยกาดไม่ตก2ภาครัฐต้องช่วยกันดูแลตรวจตราพื้นที่ต่างๆนะครับขณะนี้ครับ ทั้ง2อย่างนี้มีการตรวจตราดูแลพื้นที่ต่างๆในกิจกรรมต่างๆมีการใช้มาตรการป้องกันเป็นอย่างไรก็พบว่าทำได้ถึง 97% เป็นตัวเลขที่ยืนพื้นครับนะครับแล้วก็ไทยชนะแพลตฟอร์มใช้แล้วถึง 97.1% นะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่ มั่นคงและดีครับนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันครับ ขอเรียนย้ำเรื่องการใช้ไทยชนะแพลตฟอร์ม เจ้าตัวนี้จะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งคอยติดตามดูแลเราเหมือนเป็นหูตาแทนเราในการสอดส่องว่าเมื่อไหร่เราสัมผัสหรือมีความเสี่ยง กับการติดโรคมันจะแจ้งเราทราบทันทีและจะมีประโยชน์เมื่อมีการแพร่ระบาดนะครับขณะนี้เราต้องการให้การแพร่ระบาดในเมืองไทยจำกัดอยู่แค่คนคนนั้น จำกัดอันดับ1นะครับอันดับ2คนคนนั้นแพร่ระบาดไปในกลุ่มเล็กๆ 4-5 คนไม่มีการแพร่ระบาดใหญ่ต้องการเพียงแค่นี้นะครับเพราะฉะนั้นเจ้าตัวไทยชนะแพลตฟอร์มนี้จะเป็นตัวที่ช่วยเป็นอย่างดีนะครับ เลยให้ทราบแล้ววันนี้นะครับไทยชนะแพลตฟอร์มมีคนไทยใช้ทั้งสิ้น48ล้านกว่าคน มีร้านค้าลงทะเบียนแล้ว 2,294,000 กว่าแห่งเพราะฉะนั้นช่วยกันใช้ครับยิ่งใช้มากยิ่งเป็นประโยชน์มากยิ่งเป็นหลักประกันว่าเราเมื่อมีการแพร่ระบาดจะหยุดลงโดยเร็วและเราก็ปลอดภัยเร็วด้วยครับนะครับต่อไปนะครับสำหรับพี่น้องคนไทยครับถ้าเราเห็นสิ่งที่ผิดปกติไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ต่างๆตามร้านสรรพสินค้าสะดวกซื้อนะครับ มีคนหนาแน่นไม่สวมหน้ากากอนามัยใช้สายด่วนแจ้งเจ้าหน้าที่ครับ191 1599 1138ครับช่วยกันนะครับยิ่งมีหูตามากเท่าไหร่แล้วยิ่งปลอดภัยมากขึ้นเท่านั้นครับ ทนอีกสักพักหนึ่งครับวัคซีนกำลังจะมาแล้วนะครับ ต่อไปครับ มาดูต่อไปในขณะนี้นะครับ มาฟังข่าวที่น่าสนใจครับข่าวต่างประเทศคือบริษัทไฟเซอร์ครับเตรียมขออนุมัติอย.สหรัฐนะครับผลิตวัคซีน COVID-19 ประสิทธิภาพ 95% บริษัทไฟเซอร์เป็นบริษัทแรกที่รายงานว่า วัคซีนของเขามีฤทธิ์ในการป้องกันการแพร่ระบาดได้มากกว่า 90% จากนั้นหนึ่งอาทิตย์ต่อมาบริษัทโมเดอร์นาได้ออกมาว่ามีประสิทธิภาพในการป้องกันการระบาดได้ถึง 95% เพราะฉะนั้นไฟเซอร์ไปทบทวนใหม่ก็พบว่าตัวเอง มีประสิทธิภาพถึง 95% นะครับและขณะนี้กำลังจะรีบขอต่อองค์การอาหารและยาสหรัฐอเมริกาในการใช้ยามฉุกเฉิน เพราะฉะนั้นขณะนี้ยื่นไปแล้วนะครับแล้วก็จะใช้ได้ประมาณ ต้นเดือนหน้าหรือกลางเดือนหน้า ยาก็มีพร้อมแล้วจึงสามารถที่จะใช้ในกรณีฉุกเฉินได้แก่ คนที่เป็นหน้าด่านหน้าเช่นแพทย์พยาบาลและคนที่มีความเสี่ยงสูงนะครับแล้วก็ของบริษัทไฟเซอร์ก็แจ้งว่าเขามีความปลอดภัยใช้ได้ดีในคนที่อายุมาก โดยเฉพาะยิ่ง 65 ปีขึ้นไปนะครับซึ่งถือว่ามีความเสี่ยงสูงด้วยนะครับเพราะฉะนั้น เมื่ออนุมัติแล้วก็จะใช้ได้ประมาณกลางเดือนหน้าเป็นต้นไปนะครับในกรณีฉุกเฉิน แพทย์พยาบาลและคนที่มีความเสี่ยงมากส่วนคนทั่วไปจะใช้ได้คือประมาณกลางปีหน้านะครับประมาณเมษาขึ้นไปนะครับซึ่งอันนั้นก็จะต้องรอผลการทดสอบทดลองในคนเป็นจำนวน 3-4 หมื่นคนนะครับผลก็ออกมาจะชัดเจนกว่านี้อีกครับติดตามกันต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นเราใกล้เข้ามาแล้วนะครับจะมีวัคซีนของจีนอีกของรัสเซียอีกซึ่งก็จะมีและฝรั่งเศสอีกซึ่งจะมีผลออกมาในเร็วๆนี้นะครับครับ ในขณะนี้ครับประเทศซามัวซึ่งวันก่อนประกาศว่าเป็นประเทศที่ไม่มี COVID-19 นะครับแต่เที่ยวนี้ครับพบว่าซามัวได้ติด COVID-19 ไปแล้วนะครับเพราะว่า ซามัวนี้เนี่ยมีคนเชื้อชาติสามัวนี้นะครับติด COVID-19 นะครับซึ่งเดินทางกลับมาจากต่างประเทศโดยเดินทางผ่านนิวซีแลนด์นะครับขณะนี้ก็ยังกักตัวอยู่ใน state quarantine ของรัฐนะครับแล้วก็จึงยังเหลืออีก8ประเทศที่ยังไม่มีรายงาน COVID-19 นะครับคือประเทศปาเลาไมโครนีเซียนาอูรูคิริบาส ตูวาลูตองกาเติร์กเมนิสถานและเกาหลีเหนือครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วเป็นประเทศเกาะในแปซิฟิกนะครับเพราะฉะนั้นประเทศเหล่านี้ไม่ติดต่อกับใครจึงไม่เป็นแต่ถ้าติดต่อเช่นประเทศนี่ไงครับซามัวติดต่อต่างประเทศเป็นเลยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ปิดประเทศนั้นได้เปรียบที่สุดครับแต่ เรากำลังจะเปิดประเทศอย่างมั่นคงนะครับติดตามกันต่อไปครับ ในขณะนี้นะครับหน้าหนาวนะครับกำลังมีไข้หวัดระบาดการป้องกัน COVID-19 ก็ช่วยป้องกันไข้หวัดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นกระทรวงสาธารณสุขรณรงค์ครับขอให้ใช้4สครับกับหน้าหนาวนี้นะครับจะได้ไม่ติดทั้ง COVID-19 และโรคหวัดนะครับสที่1สวมหน้ากากสที่2ใส่ใจล้างมือสที่3สิ่งสัมผัสร่วมต้องสะอาดสที่4สร้างระยะห่างระหว่างกัน 1-2 เมตรครับนะครับเพราะฉะนั้น4สครับ4สนะครับใช้กันสม่ำเสมอทุกที่ทุกวันทุกเวลาครับเราจะได้ปลอดภัยทั้งโควิด-19 และโรคหวัดครับขอบคุณครับสวัสดีครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ พวกเราเป็นลูกศิษย์ทูลกระหม่อมอาจารย์ครับเราพร้อมใจกันทำงานตามรอยพระบาทเพื่อส่วนรวมครับท่านที่สนใจติดตามงานพวกเราได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ